สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปโยคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ที่อยากจะคลอดธรรมชาติ ก็เป็นท่าโยคะง่ายๆค่ะ ที่ทำให้คุณแม่คลอดได้ง่ายขึ้นนะคะ สามารถฝึกได้ตั้งแต่ไตรมาส 2 จนถึงคลอดเลยค่ะ เมื่อพร้อมแล้วเรามาฝึกกันเลยค่ะ เราเริ่มท่าแรกนะคะ ด้วยการประกบเท้าค่ะ ประกบเท้าเข้าหากันมือทั้งสองข้างจับที่เท้านะคะ ยืดตัวหลังตรงค่ะ แล้วก็คือ เข่าทั้งสองข้างขึ้นลงในลักษณะนี้นะคะ ขยับตามความสามารถที่คุณแม่สามารถยกเข่าได้ อาจจะทำซ้ำนะคะ สัก 10-20 ครั้ง หายใจเข้าลึกออกยาวสบายๆเลยค่ะ พยายามเหยียดแขนให้ตรงตั้งตัวให้ตรง ขออีก 3 ครั้งสุดท้ายนะคะ 3 2 และ 1 หลังจากนั้นค่ะ ให้คุณแม่หายใจเข้าลึกๆค่ะ งอศอกออกด้านข้างแล้วโน้มตัวลงมาด้านหน้านะคะ เท่าที่ไหวแล้วไม่ได้กดทับหน้าท้องจนเกินไป อยู่ในท่ารู้สึกยืดที่ขาหนีบ ยืดกำลังดีนะคะ ไม่ต้องลองฝืนหรือทรมาน หายใจเข้าลึกออกยาว แล้วค่อยๆดึงตัวกลับขึ้นมาค่ะ เราทำซ้ำใหม่หายใจเข้า หายใจออกค่ะ โน้มตัวมาทางด้านหน้าค่ะ อยู่ในท่าลักษณะโน้มตัวมาด้านหน้าโดยที่หน้าท้องนะคะ ไม่ได้กดทับลงมาที่เท้า และให้คุณแม่ค่ะ ขยับเข่าทั้งสองข้างขึ้นลงเหมือนที่ทำไว้เมื่อกี้ อาจจะขยับได้ยากขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ให้ค่อยๆทำไปช้าๆได้ค่ะ เช่นเดียวกันอาจจะทำซ้ำสัก 5-10 ครั้งนะคะ อีก 3 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้าดึงตัวกลับมาค่ะ คราวนี้เรายังคงอยู่ในท่าเท้าประกบกันลักษณะนี้อยู่ ต่อไปค่ะ ให้ขยับเข่าค่ะ ทีละข้าง อาจจะเริ่มจากด้านขวาก่อนขึ้นและกดลง แล้วเปลี่ยนเป็นด้านซ้ายค่ะ สลับข้างกันโดยที่ตัวยังนั่งตรงอยู่นะคะ ไม่โยกไปโยกมา ขยับเฉพาะช่วงขาหนีบนะคะ ขึ้นลง ด้านข้าง เช่นเดียวกันทำซ้ายขวาสลับกันซ้ำสัก 5-10 รอบได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ครบแล้วให้หายใจเข้ายืดตัวขึ้นค่ะ หายใจออกโน้มตัวลงมาข้างหน้าอีกครั้งหนึ่ง อยู่ในท่าสักครู่ หายใจเข้าลึกออกยาว พยายามไม่ให้หลังแอ่นนะคะ แค่โน้มตัวมาด้านหน้าให้ตึงที่ขาหนีบมากขึ้น หายใจเข้าค่ะขึ้น ทำซ้ำค่ะ ในลมหายใจออกค่ะ โน้มตัวมาด้านหน้าอีกหนึ่งครั้ง คราวนี้อยู่ในท่าค่ะ ให้ขยับเข่าเหมือนที่เราซ้อมไว้ในตอนแรก ขึ้นลงทีละข้างช้าๆอาจจะขึ้นลงได้น้อยลงนะคะ จากที่เราตั้งตัวตรง ก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆขยับไปเบาๆ ข้างละ5นะคะหรือ10ครั้งก็ได้ อีก3 2และ1และหายใจเข้าดึงตัวกลับขึ้นมาค่ะคราวนี้เราเปลี่ยนนะคะโดยการยืดเหยียดขาข้างขวาออกไปด้านข้างค่ะแล้วพยายามนั่งบนกระดูกรองนั่งทั้งสองข้างนะคะยืดตัวตรงค่ะไม่เบี้ยวไปข้างใดข้างหนึ่งหายใจเข้ามือส่งสูงยืดขึ้นไปด้านบนค่ะหายใจออกวางมือมาด้านหน้าพับตัวจากข้อต่อสะโพกนะคะท้องไม่กดลงด้านหน้าไม่ต้องลงมาเยอะมากเกินไปก็ได้แค่รู้สึกยืดเหยียดต้นขาพอแล้วนะคะ อยู่ค้างอยู่ในท่าสักครู่หายใจเข้าลึกออกยาว แล้วถอยมือกลับค่ะ ทำซ้ำหายใจเข้าขึ้น หายใจออกแล้วพับตัวจากข้อต่อสะโพกลงมาคลายคอบ่าไหล่สบายๆนะคะก้นด้านหลังไม่ยกขึ้นก้นด้านหลังสองข้างยังติดพื้นอยู่ แล้วค่อยถอยกลับมาค่ะ เราสลับข้างค่ะเก็บขาขวาแล้วเหยียดขาข้างซ้ายไปแทนบ้างอย่าลืมนั่งบนกระดูกรองนั่งทั้งสองข้างนะคะหายใจเข้ามือส่งสูงยืดขึ้นไปด้านบนหายใจออกพับตัวจากข้อต่อสะโพกมาวางมือคลายคอบ่าไหล่สบายๆอยู่ในท่ารับรู้ความรู้สึกยืดตึงของขานะคะที่เราเหยียดออกไป แล้วถอยกลับมา หายใจเข้า และหายใจออกค่ะลดตัวลงมาวางมือลง อย่าลืมนะคะก้นทั้งสองข้างยังติดพื้นอยู่รับรู้ความรู้สึกยืดเหยียดของขาตรงขาหนีบด้วย แล้วค่อยๆคลายกลับค่ะคราวนี้ค่ะเราจะมาเหยียดกันขาสองข้างนะคะกางขาสองข้างกว้างออกไป ลักษณะกางกว้างนะคะตามความสามารถของคุณแม่เลยไม่จำเป็นต้องฝืนหรือบังคับร่างกายมากเกินไปนะคะเมื่อพร้อมให้หายใจเข้าส่งสูงยืดตัวขึ้นค่ะแล้วหายใจออกค่ะพับตัวจากข้อต่อสะโพกวางมือลงมา วางแล้วสังเกตไหล่ทั้งสองข้างด้วยนะคะว่าให้ไหล่ทั้งสองข้างเท่าๆกันคอไม่เกร็งหัวไหล่ไม่เกร็ง แล้วเดินตัวกลับขึ้นมาค่ะทำซ้ำอีกหนึ่งรอบหายใจเข้ายืดตัวขึ้นหายใจออกพับตัวจากข้อต่อสะโพกลงมา อยู่ในท่าหายใจสบายค่ะไม่รู้สึกว่าอึดอัดหายใจไม่ออกหรือว่ากดทับหน้าท้อง แล้วค่อยๆคลายกลับ เก็บขาสองข้างกลับมานะคะคราวนี้เราจะมาเปลี่ยนอยู่ในท่าคลานกันค่ะ อยู่ในท่าคลานนะคะคราวนี้ให้คุณแม่ลดศอกวางลงนะคะวางลงทั้งสองข้างแล้ววางศีรษะลงค่ะเหมือนกอดน้องขึ้นมาไว้ค่ะอยู่ในท่าหายใจเข้าลึกออกยาวสักครู่ แล้วค่อยๆดันตัวกลับขึ้นมาช้าๆค่ะ เราทำซ้ำนะคะสัก3ครั้งได้ค่ะลดศอกลงทีละข้าง แล้วค่อยๆวางศีรษะลงเก็บก้นขึ้นมาค่ะโกยน้องกอดน้องกลับขึ้นไป และดันตัวกลับขึ้นวางมือเต็มยกอกขึ้น ครั้งสุดท้ายค่ะลดศอกลง วางศีรษะลงแล้วม้วนก้นขึ้นมาค่ะ อยู่ในท่านะคะสามารถหลับตาได้แต่ไม่กลั้นหายใจนะคะหายใจเข้าลึกออกยาวไว้ แล้วค่อยๆยันตัวกลับขึ้นมาค่ะคราวนี้ค่ะให้คุณแม่หายใจเข้ายืนขึ้นมามือส่งสูงขึ้นไปด้านบนหายใจออกวางมือนะคะอยู่ในท่าคานแล้วไต่มือไปด้านหน้ายาวๆถ้าเป็นไปได้ลดศีรษะลงค่ะศีรษะจดแมทเหยียดแขนยาวไว้ อยู่ในท่าสักครู่นะคะแล้วพอยกศีรษะขึ้นไต่มือกลับขึ้นมาทำซ้ำอีกสัก 3-5 ครั้งได้หายใจเข้ายืดขึ้นหายใจออกวางมือลงช้าๆไต่มือไปด้านหน้า ยาวๆแล้วลดอกลง ดันตัวกลับขึ้นมาค่ะอยู่ในท่าคลานครั้งสุดท้ายค่อยๆขึ้นช้านะคะหายใจเข้าขึ้นหายใจออกลดลงขึ้นช้าและลงช้านะคะไต่มือไปด้านหน้ายาวๆค่อยๆลดอกลงช้าๆกลับขึ้นมาค่ะ ให้คุณแม่กลับมายืนด้วยเข่าลักษณะนี้นะคะและเหยียดขาซ้ายออกไปด้านข้างค่ะปลายเท้าชี้มาด้านหน้าพร้อมแล้วกางแขนออกไปให้ขนานกับพื้นยืดตัวขึ้นหายใจเข้าลึกค่ะหายใจออกค่อยๆสไลด์เอื้อมเหยียดไปทางด้านข้างแขนสองข้างขนานกับพื้นไว้หายใจเข้าดึงตัวกลับมา หายใจออกค่อยๆผ่อนเอื้อมเหยียดไปทางด้านข้าง แล้วคลายกลับค่ะครั้งสุดท้ายหายใจเข้าลึกหายใจออกเราสไลด์เหยียดไปทางด้านข้างเมื่อพร้อมเราไปต่อนะคะลดมือลงค่ะหายใจเข้ามือส่งสูงเอื้อมเหยียดไปอยู่ข้างใบหูนะคะลดข้างซ้ายลง และหายใจเข้าดึงตัวกลับขึ้นมาค่ะทำซ้ำนะคะอีกสัก2รอบยืดเหยียดไปทางด้านข้างก่อนในลมหายใจออกค่อยๆวางมือลงแล้วเอื้อมมือข้างขวาส่งสูงไปทางด้านซ้าย หายใจเข้าดึงตัวกลับขึ้นมาค่ะครั้งสุดท้ายค่ะสไลด์เหยียดไปทางด้านข้างลดมือลงแล้ววาดแขนสูงข้างใบหูในลมหายใจออก หายใจเข้าดึงตัวกลับขึ้นมากางแขนไว้ค่ะเราไปในทิศทางตรงกันข้ามคราวนี้เอื้อมสไลด์เหยียดไปทางขวาแขนสองข้างยังขนานกับพื้นอยู่หายใจเข้าดึงตัวกลับขึ้นมาแล้วทำซ้ำค่ะอีกสัก2รอบหายใจออกเหยียดไปด้านข้าง หายใจเข้าดึงตัวกลับขึ้นมาครั้งสุดท้ายค่ะหายใจออกส่งตัวไปด้านข้างแขนยังขนานกับพื้นเมื่อพร้อมแล้วนะคะลดมือลงค่ะวาง มือให้เต็มแล้วส่งมือสูงยืดเหยียดไปผลักสะโพกมาด้านหน้าด้วยนะคะแล้วเหยียดมือไปข้างใบหูค่ะอยู่ตรงนี้สักครู่ค่ะเรา หายใจออกนะคะแล้วเก็บมือมาด้านข้างหายใจเข้าวาดมือสูงขึ้นไปด้านบนอาจจะมองสายตามองตามมือก็ได้หายใจออกลดเก็บกลับมาหายใจเข้าส่งสูงครั้งสุดท้ายค่ะหายใจออกลดมือมาข้างลำตัวหายใจเข้ามือส่งสูงแล้วค่อยๆคว่ำตัวลงมาด้านหน้าค่ะ วางมือมาอยู่ในท่าคลานเก็บขากลับมาค่ะแล้วค่อยๆดันตัวกลับขึ้นมายืนเปลี่ยนข้างนะคะเป็นขาข้างขวาบ้างค่ะเหยียดออกไปด้านข้างปลายเท้าชี้มาด้านหน้าค่ะกางแขนสองข้างขนานกับพื้นนะคะคลายไหล่สบายๆไม่เกร็งไหล่ในลมหายใจออกค่ะสไลด์เอื้อมตัวเหยียดไปทางด้านขวาแขนสองข้างยังขนานกับพื้นอยู่ค่ะหายใจเข้าดึงตัวกลับมา หายใจออกแล้วค่อยสไลด์เอื้อมเหยียดไปทางด้านขวาค่ะ แล้วหายใจเข้าดึงตัวกลับครั้งสุดท้ายค่ะหายใจเข้าลึกหายใจออกเอื้อมเหยียดไปทางด้านขวาลดมือลงค่ะแล้วหายใจเข้ามือส่งสูงเอื้อมเหยียดไป หายใจเข้าดึงตัวกลับมากางแขนออกค่ะครั้งสุดท้ายค่ะสไลด์เหยียดไปด้านข้างลดมือลงแล้วหายใจออกมือส่งสูงออกไป หายใจเข้าดึงตัวกลับมากางแขนออกเราเปลี่ยนนะคะไปด้านตรงข้ามบ้างในลมหายใจออกดึงตัวไปทางฝั่งข้างซ้าย แล้วหายใจเข้าดึงตัวกลับมา หายใจออกแล้วเอื้อมเหยียดไปข้างซ้ายแขนสองข้างยังขนานกับพื้นอยู่ค่ะหายใจเข้าดึงตัวกลับมาครั้งสุดท้ายหายใจออกเอื้อมเหยียดออกไปนะคะแล้วลดมือวางค่ะมือข้างซ้ายวางให้เต็มพื้นผลักสะโพกมาด้านหน้าค่ะแล้วส่งแขนขวายาวเอื้อมเหยียดไปสามารถสายตามองตามมือเปิดอกไปได้เลย ในลมหายใจออกค่ะลดแขนกลับมาข้างลำตัวหายใจเข้ามือส่งสูงเอื้อมขึ้นไปด้านบนหายใจออกลดเก็บกลับมาหายใจเข้าขึ้นครั้งสุดท้ายค่ะค่อยๆผ่อนลงมา หายใจเข้ามือส่งสูงค่ะ แล้วเวลากลับค่ะคว่ำตัวลงมา คล้ายๆกลับมันอยู่ในท่าคลานนะคะ แล้วเก็บขากลับมาค่ะกลับมายืนด้วยเข่าแล้วเราจะไปท่ายืนกันค่ะ เราขยับเท้ากว้างนะคะให้กว้างกว่าสะโพกเปิดปลายเท้าทั้งสองข้างประมาณ45องศาค่ะแล้วให้คุณแม่หายใจเข้าวาดแขนขึ้นสองข้างขนานกับใบหูค่ะหายใจออกค่ะย่อเข่าลงมาแล้วพยายามเหมือนม้วนก้นมาด้านหน้าด้วยหายใจเข้ายืดสูงขึ้นไปด้านบนหายใจออกย่อเข่าลงมา ทำซ้ำค่ะทำได้ง่ายๆสักประมาณ 5-10 ครั้ง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลงครั้งสุดท้ายค่ะเข้าอัพขึ้น และออกลง หายใจเข้า แล้วคลายค่ะ ก็เป็นท่าโยคะง่ายๆสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ เพื่อให้คุณแม่คลอดธรรมชาติได้ง่ายขึ้น ขอให้คุณแม่ทุกท่านนะคะคลอดง่ายมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทั้งคุณแม่และคุณลูก และฝากติดตามนะคะ โยคะสำหรับคุณแม่หลังคลอดด้วยค่ะ